เป็นพิธีดำหัวผู้สูงอายุ พอดีเขาก็ จะนำละอ่อน เนื่องจากว่าตีแล้วแล้วมานี่บางทีนะจ๊ะบางทีนี่ละอ่อนก็บ่ฮู้เนาะตักน้ำก็ไปโหดมือคนเฒ่าคนแก่จริงๆแล้วก็ใจนะเจ้า จริงๆใจพิธีการ ประเดี๋ยวนี้เขาก็จะทำพิธีการเนี่ยเพื่อว่าไปทางหน้า ทำให้ถูกต้องแล้วเราติดสืบเข้ามานี่ก็จะได้หู้ว่าการดำหัวเนี่ยเป็นจะไรนะเจ้า ข้าเจ้าก็จะขอ ได้ฮับเป็นตัวแทนนะเจ้า เพื่อ ขอขมาผู้สูงอายุ ในปีที่ผ่านมาก็ดี เมื่อใดก็ดีที่เราได้ ล่วงล้ำกับเหลือไป นะเจ้า ได้ ตกที่ต่ำย่ำที่สูง ข้าเจ้า และ ลูกหลานหลานทั้งหมดเนี่ยของบ้านสันโค้งนี่ก็ขออภัยนะเจ้าว่าเราเนี่ยได้ล่วงล้ำไป บางทีเราได้เล่นกิจกรรมก็ดีเราได้แย่อย่างไปก็ดีได้ปากก็ดีก็ดีเนาะเล่าขวัญก็ดีทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยก็ขออภัย โอกาสนี้ข้าเจ้า ก็ขอเป็นตัวแทน นะเจ้าเป็นตัวแทนลูกหลานเพื่อ ขอพรจาก ผู้สูงอายุเฮา พอดีในวันนี้ บางคนเปิดก็บอกหูนะเจ้าบางคนเฮาประกาศไปแล้วเขาก็จะลืมนะเจ้าก็คงมีปัญหาก็ พ่อแม่แม่ ก็เป็นตัวแทนนะเจ้าผู้สูงอายุทุกท่าน ข้าเจ้าขอขมาณโอกาสนี้และก็ขอพรจากพ่ออ้ายซึ่งเป็นประธานในที่นี้นะเจ้า ได้ อวยพรให้ลูกคือหลานทุกคนนะเจ้าต่อจากนั้นลูกหลานเขาก็จะเดินมาก็ต้องเอาอย่างมาคนเฒ่าประเดี๋ยวคนเฒ่าก็จะ เอาคนจะพรม คนจะมีน้ำส้มปล่อยเถอะคนเฒ่าก็จะพรมคือเฮาอวยพรให้เฮาทุกคนนะเจ้า ขอขมาเจ้า
ทุกๆคนครับที่เป็นตัวแทนของเราแก่วันนี้ก็ออกกำลังเรื่องใหม่คนน้อยจีน้อยไปก่อนเนาะ ปีหน้าปีไหนเขาเอาอย่างนี้มันจะได้คนมานะเพราะว่าปีนี้เขาบอกว่าเขาอยากตัดกันเนี่ย เขาบ้านแต่พวกผมก็อยากให้มากันเขาจะบอกมันเหมือนเจ้า ถ้าว่าเขาเปลี่ยนเวลามาหมูเราแก่เหมือนแรงอย่างนี้นี่ปีหน้าต้องหนักกว่านี้ครับ สำหรับแขกที่ผมได้เป็นตัวแทนผู้เฒ่าผู้แก่ผมก็จะได้ขอปัดข้อไปหน่อยเนาะนี่นะข้าง ปัดข้อก่อนนะจะปล่อยปัดก่อน จักได้ปัดเคราะห์เมื่อเจ้าเมื่อกายเคราะห์เมื่อควายไปลา เคราะห์ปีหลังอย่าได้มาทาเคราะห์ปีนาอย่าได้มาใจ เคราะห์เสือหมีและจ้างเคราะห์จ้างมาหมูโมควายก็ตกตุยไฟไหลตุยน้ำไปแห่วันนี้ยามนี้ เพราะอุบาทคือขาดจากเตตนเพราะกังวลไหลเยื่อนสัพพะว่าเคราะห์ก็เกินทุกหนีหลอนว่าใจถูกของผีและของคนก็ขอทุกไว้อย่าอยู่ การบุเคราะห์ทั้งหลายอย่าได้มากวนที่แปดอย่าได้มาแหวดวนเวรภุปะมะโตตีตังมะสะหลังสะเลจักมั่งจักเตเตยังพยาเหตุการจากทุกไป เป็นดังคาถาธรรมพระเจ้าไขเอาไว้ที่คาถาพุทธมั่งสะทะมั่งสะเสคือเป่าละคาไว้เอาออกเป็นอาเลนะนำโตนะมะสู่ที่ฟังในอยู่คาถาพระเคราะห์สุกาพยา ข้อตังวันทุกอย่าได้มาออกข้อตังวันออกอย่าได้มาไกลข้อตังไตอย่าได้มาเจือข้อตังเนื้ออย่าได้มาถูกต้องถุงฟ้าป่าเคาะพังพองบ่ว่าเคาะผีเคาะวันเคาะเดินเคาะยามเคาะเมื่อรับเมื่อตื่นเมื่อยืนเมื่อเตียวเมื่อเกี่ยวเมื่อกินก็ดี ขอให้ทุกไปไผ่ไหลด้วยน้ำไปแห่วันนี้ยามนี้ เคาะเมื่อรับเมื่อตื่นเมื่อยืนเมื่อเตียวเมื่อเหลียวพอหน้าแหล่ตำหลังเคาะเมื่อคืนพอหันเคาะเมื่อวันพอหูอย่าได้มาลุกอยู่กายา เคาะนานาอาก็จะมาหมู่ควายก็ทุกด้วยไฟไหลด้วยน้ำไปแห่วันนี้ยามนี้เคาะด้วยแก่จะได้มาฟานเกี่ยวข้องเคาะพี่น้องเจ้าบ้านลูกจัง เคาะพี่เคาะคุกขังเคาะถูกปากพันเลยฝืนยานาไม่ก็เปิดโซ่ใส่ใส่ตูดแปงจาเคาะเปิดฟังยาหาเหตุคาเคาะผ้าป่าลูกโจร พ่อจำเป็นโรคใจใส่มามืออยู่ดีๆจากกระทบถือคือไผ่บอกว่าสันคือมักไก่เจี๊ยอยู่คนเดียว ข้อทุกเขียวไฟลำใหม่ก็ทุกบึงใหม่คือยียังก็จากเป็นกรรมมันก็ถูกต้องเพราะพี่น้องตาต้องจะพิษเถียงกันเพราะถูกฟันแตงร้อยหกหอกและมีเกมเพราะของนักทุกใส่ทับมีคือม้อยหมดอินทรีย์ถูกฟ้ากันหนีอย่าได้มาไกล ข้อเจ็บเป็นไข่อย่าได้มาฟานเพราะทุกยาหลุดล่ออย่าลือได้มีเพราะบอกไปหันเพราะบอกไปหูอย่าได้มาทุกอยู่กายา สัพพะตะสัพพะตาสัพพะพยาสัพพะทุกขาวินาศาตุ หนึ่งพระพ่อได้พระนอเดี๋ยวพระพ่อที่ใหม่ เพราะนำผมอันนี้คนผมอยู่ไรผมไม่หน่อยผมไม่เท่าไหร่ นำธัญญาพระพ่อโอ้ผู้เฒ่าพระพ่อประดามเลย อันนี้มันซ้อน นั่น พระพ่อเขานำเขาไว้ว่าน้อยน้อยน้อย พระพ่อผู้เฒ่าใหญ่จะได้ยืนเหลือเขาน้อยเขาเกิดวันที่10 กุมภาพันธ์ 2466นับได้แล้วได้90 กว่าปีแล้ว เขาอย่างนี้ เอาละเด้อหวานความที่หมายได้เด้อ อาสะใส่โถ อาสะใส่โยอาจามังคาโลอาจาในวันนี้ก็เป็นวันดีเศรษฐีนารีอันพิเศษเหตุมีดังนี้ อาทิตวาละสังขารละสังขารผีเก่าอาทิกันโตก็ข้ามหลุดพ้นไปแล้วสังขารผีไม่แก้วพญาวัน ก็มายุดจอดรอถึงแก่เราเจ้าข้าทั้งหลายวันที่หมายนี้ประธานแม่บ้านประธานชุมชนเป็นเก้าก็ ว่ากันสนุกผูกไฟทุกแต่งพร้อมน้อมนำมาบรรทุกผู้ผาละจาดวงดอกเขาดอกดอกไม้ลำเตียนน้ำอบน้ำหอมน้ำข้าวมีนสุขอย มายาอยากจอยตั้งไปเด็กลอยเป็นสมุขีเพื่อว่าจะเข้ามาขอสุมาการละวะผู้เฒ่าผู้แก่ผู้เป็นพ่อเป็นแม่ที่ได้ ฝากล่ำกำเหลือลูกหลานได้คืนติดตามได้ยามกินถูกพ่อแม่ผู้เฒ่าผู้แก่ก็จะอาภัยโทษเจ้าตาทั้งหลายเมื่อเจ้าตาทั้งหลายอยู่ก็หออยู่มีโจกมีใจไปทางหน้านั่นถูกจักมี ต่อนี้ไปนาเจ้าตาทั้งหลายก็จะได้รับพรจากผู้เฒ่าผู้แก่ผู้เป็นพ่อเป็นแม่อยู่ก็ขอให้อยู่มีใจจะขอปันไปก็ไปมีโชคมีลาภแปรข้าศึกศัตรูอุปรา อายุยืนยาวไรสาววันนะภาษาจะนี้ก็ปันใดมาจะหาก็ปันใดเงินคำของใจไหลมาที่มาเจ้าตาทั้งหลายจะเป็นขอให้ปนาขอการในขายอะไรก็ดี เป็นขอให้ให้ในคนเต็มตาจะเป็นขอหน้าเยี่ยนาในขายเขาเป็นขอการในขายซื้อถูกคือในขายแป้งซื้อเมื่อได้ในขายคือเจ้ามีลูกมีเต้าผู้ช่วยห้อยบางกาม เพราะเจ้าท่านทั้งหลายประสบแต่พรสี่ประการอายุวันนะสุขะภาละอายุหมายถึงอายุยาวนานวันนะมีผิวพรรณวันนะสุขะมีความสุขบ้านหัวใจการทุกเกี่ยวทรัพย์เฉิงโภชนา ภาละกำลังแน่นหนาถึงไปในและไปนอกอยู่กับผู้ศาสนาศาสนาแห่งพระพุทธเจ้านั่นถูกจักมีแต่ดีของเจ้าท่านทั้งหลาย ประสบแต่บารมีปัจจัยใจฐานะบารมีศีลบารมีเนคขมะบารมีปัญญาบารมีวิริยะบารมีขันติบารมีสัจจะบารมีอธิฐานะบารมี เมตตาบารมีอุเบกขาบารมีทัศบารมีบารมีไปใจใจจะได้อยู่เดินเย็นใจ นั่นถูกจักมีแต่ดีๆสัญญาคาถาบาลีวาสปีติโยเอวาสันตุสัพพะโลโกวินาศตุมเตภวะวันตรายโยสุขีติขายุโกภวะภิวา ทานาสีนิชานิจังสาโรธรรมาวาสติอายุวโนสุขังปะลัง เอาย่อๆให้หน่อย
เจ้าไปเดี๋ยวเขาจะเข้าแถวเรียงหนึ่งเนาะเริ่มจากขออายไปนะเจ้าจ้าจ้าเราต้องลุกลุกเนี่ยเข้าแถวเรียงหนึ่งสวยๆนะเจ้าเริ่มจากขออายไปเนาะเจ้าไปเลยเธอพ่อพระนุศักดิ์อินทชัยเจ้าเป็นตัวแทนหมู่เฮาเนาะเจ้านำหมู่เฮาเนาะตามอาวุโสก่อนกำเข้าแถวเรียงหนึ่งสวยๆนะเจ้าเดี๋ยวจะไปปอนเสี่ยง เดี๋ยวเจ้าเราฟังไปเวยเดี๋ยวปอนจะไม่ได้ คนเนาะเราจะได้รับพรจากทุกคนเลยนะเจ้า ก็อาจารย์ตีกลองเบาๆก็ได้นะเจ้ามันเงียบไปเนาะเจ้าคณะที่น้ำหัวกลองเบาๆเพลงเบาๆก็ได้นะเจ้า เขาแต่เล่นสวยๆเปิดได้จับวิดีโอไปถ่ายออกไปปุ่น ไปอาเซียนนู่นทางเอเชียนจะได้พูดว่าเขาแย่อย่างวันนี้ เข้าแถวเป็นระเบียบ ก็ต้องไปแซงคิวกัน อันนั้นเขามีต้องคอยแซงไปเติมผู้เฒ่าด้วยเนอะ เรียนตามอายุเนอะไอ้หูลงลงไปอยู่ก้น ไอ้หูหัวล่างกับไปก่อน <laughs> คนโน้ได้ เจ้า เจ้า น่ะได้ปล่อยคุยกับคนกับคนก็ต้องฟังนะเจ้า
แล้วก็ทรงผมก็โยแบบอีเหมือนเบิร์นเลยอีกอ่ะ
ปนานเมื่อน่ะเดี๋ยวนะเดี๋ยวปั่นพอเนี่ยเขาจะลำวงเอากล้องปนานเป็นดนตรีนะ เอาไปลำวงไปเลยสัก3-4 เพลงหลอกเสานะเดี๋ยวเสร็จจากนี้ลำวงต่อเลยปนานเปิดเลยเจ้า เพลงลำวงพระพุทธโลดอกกานั่นนะเจ้า ไผ่ให้พอแล้วออกไปลำวงเลย เมื่อเดือนนี้จะจ๋า เอาปนานเพลงลำวงรอนะเจ้าไปได้พอจากผู้เฒ่าผู้แก่แล้วไปลำวงหลอกเสาเลย แต่ลำวงมาซ่อมไว้เพื่อจะไปลำวงย่างยุคตีไปมีลำวงเฮานะเจ้า อ้าวเจ๊ข้าพเจ้ารอราคาได้ก่อนอาจารย์นายกเลยเจ้าเอาไว้ไปหน่อยอุ้ยอีกอ่ะเอาเพลงจ้างหน่อยอ่ะ ไปน้องได้อาจารย์นายกเลยไปเลย ไปหน้ามาหน่อยไปหน้ามาหน่อย ไอ้ยายฟังเรือแต่นางงมาเจ้า
จะโหลดราคา ประธานชุมชนอย่าลงมาไหนหลวงกัน เนื้อประธานต้องเนื้อครับผมผู้เฒ่าผู้แก่นะ ไปไหนกันเลยเนื้อพ่อแม่ ตอนนี้สนุกสนานกันเต็มที่นะ ก็หากุญแจ เปิดเพลงน้ำพิเศษของคนก่อน น้ำพิเศษเอาอุปกันกัน สนุกสนาน ขอสิ่งขอพรก็บ่อยแม่ผู้เฒ่าผู้แก่กันเด้อบ่อยแม่เด้อ อายุ80นี่นะโอ้โห บางคนบางนั่ง85บางคนเกือบ90 บุญบารมีขอสิ่งขอพร จนได้มีโชคมีใจมีโชคมีลาภ ถ้าแพ้ชนะศัตรู ก็พยายามพยายามที่ไปกับใจ ได้สมความมุ่งมั่นปรารถนาทุกสิ่งทุกประการ อันนี้คือการดำหัวผู้เฒ่าผู้แก่ที่ขอให้ มานี่ละ มาเป็นประธาน ยังว่าแม่คนเฒ่าคนแก่คนหัวเลย เท่าขนาดไหนแม่นะอายุ95แล้วก็ แต่เจ้าเป็นเจ้าร้องเพลง ของอินโนเซนต์ได้นะ อันนี้การเล่นก็หลวงไปเลยว่า เอาเต็มที่เลยนะ เอาม่วนก็ละอ่อนนะเอาม่วนกัน สงกรานต์คนเฒ่าคนแก่ทำได้ไหนแม่ ออกกำลังกายไปเลยเต้นก็ละอ่อนก็ม่วน สนุกสนานแล้วด้วย ขนาดถ้ามันจะเทศกาลถ้ามันจะงานอย่างแม่ไปอย่างได้อ่ะ จะไปเต้นก็ละอ่อนมาได้อ่ะ อายคน เดี๋ยวผมว่าโอ้ผมเท่าแล้วเท่าผมจะเท่า จะรีบป้อน แต่นี่ได้เต้นได้เต็มที่ ป้อนเอาเต็มที่ไปเลยนะ ป้อนเอาเต็มที่เรื่องต้องระวัง วันนี้เอามาสมานสามัคคีกันสนุกสนาน ได้มีบุญได้มีความสุขได้ความสนุกสนานได้ความสมานสามัคคีซึ่งกันและกันนะ เขาก็แบ่งไว้ว่านี่เขามีแก่มีสลา ตอนที่เขาแบ่งไว้ก็มาไว้อีพ่ออีแม่ เปิดน้ำหนักต้องมีต้องคอย โยกหัว พักเข้าโถมเกตอยู่เย็นเป็นสุข ขอขมาอีพ่ออีแม่ที่ได้ร่วมตั้งกำเกิน ด้วยกายกรรมวจีกรรมมโนกรรม กายกรรมสามวจีกรรมสี่มโนกรรมสาม ต้องฝึกใจหนึ่งบอกมีเวลานักนาทีนะ นางแลเจ็บที่จะได้แสดง อย่างหนึ่งณเวลานี้ก็ เจปักตะก็ได้เริ่มแข่งขันไปแล้วนะ แข่งขันไปด้วยความที่ว่าห้อนก็ยังสู้ ชีวิตนี้ต้องสู้ ชีวิตนี้ต้องสู้ สู้เพื่ออย่างเพื่อสุขภาพกำลังกายของเขานะ พอน้องๆหนูๆอ่อนแข้งอ่อนขาทำเลย พ่อแม่ก็เป็น วันนี้พ่อแม่เป็นเวลาของพ่ออุ้ยแม่อุ้ยนะ เดี๋ยวมันจะไปถ่ายลงในสเก็ตข่าว ช่องเจ็ดสี สเก็ตข่าวหรือเก็บโต๊ะนะ สนุกสนานกัน พ่อแม่ไปจะไปร่วมก็ร่วมวงได้นะแจมกับลูกกับหลานนะฮะเนี่ยเล่นกับลูกกับหลานสนุกสนานกันต้องคิดอย่างนั้นนะ ต้องว่าเท่าว่าแกละอายเปิ่นต้องอายนะ เวลาเนี่ยเขามีช่องว่างระวังไว้แล้ว มีช่องว่างระวังไว้ ลูกหลานก็ตีของเรื่องนี้เรื่องนี้ได้เลยนะตีมาเลย เดี๋ยวนี้ตีได้อยู่นะ เล่นได้อยู่ ใครจะชมใครจะพอ เทปะก็ เทปะตะก็ ก็ได้ใครจะมายืดเส้นยืดสาย ออกกำลังกายในหน้าที่กำลังแห่แบบนี้ก็ได้นะ โอ้ก็ เอาใจหนังน้อยเลยนะ หน้าวันนี้เนี่ยห้ามแต่การที่ มีน้ำ พิษ น้ำจะล้นหัวใจสักน้อยก็จะม่วนขนาดนั้นเลย อันนี้หมายความว่าลูกหลานหลานที่พ่อแม่เล่นด้วยกันได้ โอ้จังนิดจังเลยอะพอนี่นะ ต้องดังจังเล็กมาล้นกันเนาะ เบิกบานบ่าไหล ว่า ไปยังได้จับต้องเจ้าหัวไอ้พ่อไอ้แม่คนเฒ่าคนแก่เนี่ยมาขอกินขอของไปเถอะ เปิดว่าบ่เต้นกับม่วน มีม่วนก็เหมือนที่ในครัว บ่มีหลัว บ่มีหลัวก็เหมือนมีที่ดังไฟน่ะ เข้าก็ทุก ภาพหนึ่งว่ามีหญิงมีผัวมีลูก วันนี้ใครจะมาปล่อยแกก็ปล่อยได้ไหนแม่ มาเต็มที่เลย ถ้าตนวันนี้ไปปล่อยแม่ก็มาเต้นก็จับยับมาได้นะ เดี๋ยวลูกหลานก็มา มองภาพดีเนาะ อันนี้เป็นวันคนเอามาดำหัวคนเฒ่าคนแก่ สร้างความสุขความเจริญความสมานทางด้านสภาวะทางด้านจิตใจให้เกิดขึ้นกับคนเฒ่าคนแก่ ปีเก่าอธิกาโตนำเอาปีเก่าได้ล่วงพ้นไปแล้ว ปีใหม่เที่ยวปีวัน 2556 ในวันพุธวันสอนวันหลอดเดือนเดือนเก้า13เดือนที่เก้า นักขัตฤกษ์ได้27หัว ได้ตกไปเป็นไฟไหลไปเป็นน้ำตกไปตามเชียงใหม่ไหลไปตามเชียงใต้ โยกย้ายค่ายออกจากหัวชาชาตา ครอบครัวส่วนตัวของท่านทั้งหลายเนอ ทีนี้คณาจารย์ครูบาอาจารย์จากมหาลัย มหาจุฬาลงกรณ์ อาจารย์ดร.กิติชัยแก้วนาค พร้อมโดยอาจารย์ ครูบาอาจารย์หลายผู้หลายท่านคนยังวันนี้จากที่นี่นะ ยังอยู่ในบริเวณที่งานที่นี่ พร้อมโดย หลวงผู้หญิง อาจารย์ดร.กิติชัย คอยประสานงานคอยช่วยเหลือให้ความสะดวกสบาย คืองานนี้สำเร็จลุล่วงไปด้วยดีก็มีอาจารย์นเรศนั่นเตอร์ พร้อมด้วยอาจารย์ คนนะครับวันนี้ก็ได้มาช่วยเหลือแต่ก็ยังอยู่ในบริเวณงานนี้อยู่นะ เอาเย็นเลยอย่าหน้าไปฮดหน้ากันเลยเช็ดหน้ามาแล้วเอาฮดคนหน้าเอาหน้าเอาหน้าเอาหน้า ม่วนนะ วันนั้นจะไปฮดที่ของมาแล้วกันนะ คนของน่ะจะไปฮดน่ะ พอคนของน่ะฮดในคนของดีกว่าน้ำน่ะ มีอายุมันยืนยาวเด้อปล่อยแม่ คนเฒ่าคนแก่ สนุกสนานกัน ม่วนอกม่วนใจเนาะ อ่านคนเฒ่าคนแก่ยังมีเขาก็ไปเข้าเปิดกันนะ แต่ยังถึงเวลาแต่มาเล่น ว่า 70 กว่าปีนั่นน่ะ จะไปเล่นก็เปิด เวลาเนี่ยยังไม่ถึงเวลาแต่ แต่เวลานี่ของมันคงจะหน่อยนะ เอายังจะเข้าเนี่ย แต่ว่าเป็นไว้ เวลาตามเป็นการเวลาเนี่ยตามสภาวะ ของสังขารทั้งหลาย แต่ถึงแม้ว่าสภาพสังขารของเราเนี่ยผมจะได้อำนวยต่อ สุขภาพร่างกายแต่ของพี่น้องเรามีสุขภาพร่างกายดีๆมีจิตใจดีๆใจชื่นใจบาน หดน้ำกันตัวเอาหลังเลย ก็ละอ่อนจอมใจเป็นประธานในการหดน้ำ ปีนี้หดกันเสียกันดีๆยังไงกันจะมาเจอเนอะแม่ต้องไปถือลูกหลานได้เนอะ ต้องไปว่าอย่างกับลูกหลานนะ จำมาเถอะ เอาหมดเอานั้น ถ้ามาเล่นหมด ถ้า อันเป็นของแต่สงกรานต์เนาะ สงกรานต์ในนี่ก็คือความหมายก็คือ การละเล่นเพื่อแก้ความร้อนแก้กระหาย ความร้อนทั้งหลายมันเกิดขึ้นในการหดน้ำดำหัวผู้เฒ่าผู้แก่ ขอขมาลาโทษต่อลูกด้วย เอามาเลย หมดนั้นเนี่ยเอาแม่เอกมา แม่เอกมา ไปเล่นเราดูได้หรอก คนห้องว่าคนมีศิลปะในตัว พอได้ยินเสียงก้องของปากโค้ง การละเล่นเนี่ยมันรวมได้ ทุกอย่างเขาเล่นเอาหมดเอางานเลย อ๋อ หมดนั้นกันแต่เนาะ จะถ้า หลานน้อย แข้งขาตีนอ่อนมืออ่อน น้องเขานี่พออาจารย์ติดกำลังใจสูงวงเครื่องนั่นนะเป็นคนวาดของมาจนอันมาจน ต้นน่ะอาจารย์ใหญ่อาจารย์เจ้านั่นจะตีสักครั้งหนึ่ง อาจารย์เจ้าน่ะ ลูกหลานตีก้องตีกองจะก็เน็ตก็เลย เอาหลังล่างหน้าล่างตาเอาเต็มที่เป็นอย่างนั้นต้องติดของนัก พระเขาดำหัวอาบน้ำกันเสียกันเป็นธรรมดา เขาไปแอวปีใหม่ตะวันฟ้ามันซื้อมันยังเหลือนี่ของมันยังน่าคนได้นะ พอสำคัญที่พ่อแม่ ลูกหลานรดน้ำต้องไปถือโทษโกรธเคืองนะปีนี้เอามาคืออภัยซึ่งกันและกันมาขอสุมาคารวะ ได้กล่าวล่างกำเหลือขึ้นที่ต่ำล่างที่สูง เขาบอกว่ากันนะปีนี้นะ ตามพระภิกษุสงฆ์ก็เรียกว่าสามีจิกรรม คือการแสดงออกถึงความ ให้อภัยซึ่งกันและกันนะ แสดงออกถึงความให้อภัยซึ่งกันและกัน